อาลังสมมาสมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาทีมีสวากาโตภควะตตาธัมโมธัมมนัมมัสสามี สุปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสระนังคัจฉามิธัมมังสระนังคัจฉามิ สังขังสรรังขจามีทุติยมปิพุทธังสรนังขจามีทุติยมปิธรรมังสารังขจามีทุติยมปิทังขังสารังขจามี ตติยัมปิพุทธังสรนังขจามีตติยัมปิธรรมังสรนังขจามีตติยัมปิสังฆังสรนังขจามีมาตาปิตาเลปมาเทนาทวารตะเยนะกตัง สัพพังอัปปะทังขมะทุนูพันตมาตาปิตาลีปมาธีนะทวะรตะยนกตังสัพพังอัปปะทังขมะทุนูพันตมาตาปิตาลีปมาธีนะทวารตะยนกตัง ัพพังอปรทังขมะทุนูพันเตนะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภควานะโมโพติสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภควา ขเตสิคขเตสิกิงกาลนาขเตสิะหังปิตังฉนามิชนามิชนามิสาธุพันตด